ใน DLC The Forgotten Kingdom นะครับ มีโอกาสที่เวลาเราเข้า dungeon เราจะเจอปริศนาอันใหม่ที่เป็นปริศนาพระจันทร์แบบนี้นะครับ โดยวิธีการแก้ก็คือให้เดินที่จุดเริ่มต้นซึ่งเป็นพระจันทร์ข้างแรมเนี่ยนะครับ ค่อยๆไล่กลับขึ้นไปจนถึงเป็นข้างขึ้น จากนั้นก็ให้เดินไปเป็นข้างแรมอีกรอบนะครับ โดยเดินตามทางนี้ได้เลย โดยเมื่อเดินไปสุดปลายทางนะครับ เราก็จะได้เป็นแหวน Mark of the Destroyer นะครับ แต่ในนี้ยังมีรางวัลอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือให้เริ่มต้นที่ข้างแรมเหมือนเดิม ทีนี้พอเดินไปถึงจุดที่เป็นกึ่งข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยนะครับ แทนที่เราจะเดินให้มันกลายเป็นข้างขึ้นนะครับ เราก็เดินให้เป็นข้างแรมเหมือนเดิม แล้วทีนี้ให้ตรงไปตรงหัวมุมตรงนี้นะครับ ก็จะมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งก็คือสร้อย Moon Stone นั่นเองครับ